สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมอยากจะพูดแบบสั้นๆ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้เข้าใจกันในที่ผมจะพูดในรายละเอียดเรื่องเงิน 5,000 บาทนะครับ ตัวผมเองก็ไม่ได้รับเงิน 5,000 บาทนะครับ คือผมจะพูดให้ฟังเลย ผมว่าเป็นตัวประกอบ แล้วอาชีพจริง ๆ ที่ผมทำอ่ะคือขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แต่ผมไม่รู้ว่าระบบกระบวนการของ AI อ่ะตรวจสอบยังไง แต่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเรื่องเงิน 5,000 บาทนะแต่สิ่งที่ผมจะมาพูดนะครับ คือผมอยากจะมาให้กำลังใจ หน่วยงานรัฐมากกว่า ผมเข้าใจนะ รัฐบาลก็มีเจตนาดี แต่ผมมองอย่างนี้ คือสิ่งที่ทำอ่ะ มันเหมือนเข้าตำรานะ มันเหมือนเรื่อง กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ถ้าพวกท่านได้ฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อยากจะให้ลองไปลองศึกษาดูนะครับ มันคือเรื่องเงินทอน5บาทมันสามารถฆ่ากันได้ ผมเคยไปเล่นละครเรื่องนี้ว่าทำไมเงินทอน5บาทอ่ะมันถึงฆ่ากันตายได้ คือผมจะเล่าเหตุการณ์ ให้ฟังนะเงินทอน5บาท ที่ว่าฆ่ากันตายก็คือเพื่อนอ่ะก็ให้เงินไป100บาทไปซื้อเบียร์มาขวดหนึ่ง ซื้อเบียร์กับซื้ออะไรไม่รู้ มันก็ เบ็ดเสร็จแล้วมันก็ราคาหมดก็95บาท แล้วมันก็จะเหลือเงินทอน5บาท ทีนี้เพื่อนอ่ะมันซื้อของเสร็จมันก็มานั่งกินเหล้ากินเบียร์กันอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนไอคนที่ให้ตังค์ไปซื้ออ่ะมันก็ทักเพื่อนไอคนที่ให้ตังค์ไปว่าเฮ้ยแล้วเงินทอนเหรอวะ เงินทอนที่เหลือจากการซื้อของมา5บาทอ่ะ อันนั้นก็บอกโอ้แค่5บาทเอง แค่5บาทเองคือแบบตอนนั้นก็ไม่ไอคนที่จะเอาเงินทอนก็เงียบไป ก็พอกินเหล้าไปกินมา ก็ทวงเพื่อนอีกเฮ้ยเงินทอนกูอะ ถึงจะเป็นเงินแค่5บาทเงี้ยที่พอทวงไปตอนคนนี้กำลังมึนๆเมาๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทะเลาะกัน <coughs> เฮ้ยไม่ใช่เป็นโควิดนะสำลัก คือมันก็ทะเลาะกันไอคนที่มีมีดก็คือคนที่เป็นเจ้าของเงิน มันก็ชักมีดขึ้นมาแทงไอคนที่เอาเงินทอน5บาทไป ตายตรงนั้นเลย มันก็เป็นข่าวดังอยู่ที่ผมไปเล่นเหตุการณ์จำลองอ่ะ ผมก็จะอธิบายถึงเรื่องเงินเงินทองทองเงินเงินทองทองเนี่ย แค่เงิน5บาทมันก็ฆ่ากันตายได้แล้วสำหรับพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นทุกที่ครับแม้แต่พี่น้องร่วมสายเลือดกันจริงๆในครอบครัวผมก็ยังเคยเจอมาทั้งที่ผมรู้อยู่แล้วว่าสังคมมันเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นญาติคุณเพื่อนคุณในการเรื่องเงินอ่ะมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญผมเลยยึดถือว่าผมจะไม่ค่อยให้เงินใครยืมหรอกเพราะว่าผมรู้ว่าชะตากรรมมันเป็นไงผมเคยให้แล้วผมเคยประสบมาเยอะมากแล้วผมก็รู้ว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าถ้าคุณให้เงินเขายืมหรือให้เงินเขาอย่างเงี้ยมันจะเสียทั้งเพื่อนเสียทั้งพี่น้องเสียทั้งเงินเสียทั้งอะไรถ้าเขาไม่คืนเราในวันข้างหน้าอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างง่ายๆแต่ไม่อยากจะเล่าถึงประเด็นนั้นผมจะมาพูดถึงเรื่องเงิน 5,000 ง่ายๆก็คือหลักการคืออย่างนี้ คุณหน่วยงานอ่ะมีความคิดที่ดีนะที่ว่าจะแจกเงินช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับผลกระทบโควิด ตรงนี้นะครับคือผมจะอธิบายให้ฟังคือหลักการอ่ะทำอ่ะคิดดีแต่ทำไม่ดีคือหมายความว่าคุณเอาเงินมาแจกอ่ะแต่ว่า คุณไม่ได้แจกทุกคนคุณเลือกปฏิบัติแจกกับบุคคลผมถามอะไรอย่างหนึ่งคนที่ประกอบการธุรกิจใหญ่ๆหรือว่าคนที่ลงทุนธุรกิจใหญ่คุณคิดว่าเขารวยนักเหรอ ผมพูดในประเด็นที่คุณไม่ได้ไปแจกเงินเขาคือหมายความว่าสมมุติอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นคุณเปิดกิจการ เถ้าแก่น้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ธุรกิจใหญ่ๆเลยนะเป็นพวก KFC เป็นเซเว่นหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาประกอบธุรกิจการใหญ่ๆผมยกตัวอย่างนะแต่คุณไม่ต้องเอามาว่าอุ้ยเขาก็รวยอยู่แล้วคือการลงทุนมากก็ไม่ใช่ว่าเขาจะรวยคือหมายว่า เขาต้องหมุนเวียนเงินวันละเป็นร้อยๆพันๆล้าน เขาก็ได้รับผลกระทบเป็นร้อยๆพันๆล้านคุณเข้าใจไหม คุณเข้าใจไหมซึ่ง มันผมสงสารคนที่เขาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เขาประสบปัญหาตอนนี้คือผมเข้าใจในหัวอกนะคือผมรู้ได้เพราะว่าเขาไม่ออกมาพูดเขาไม่ออกมาอธิบายเพราะอะไรเขาโตแล้วเขามีวุฒิภาวะสูงแล้วเขามีด้านการเงินที่ว่าจะมานั่งเขามีเงินเป็นพันๆล้านเขาจะมานั่งทะเลาะเอาเงิน5,000 บาทผมถามว่าเขามีผลกระทบไหมเขามีแน่นอนมีมากกว่าคนที่ทำงานปกติอีกแต่ทีนี้ว่าเขาไม่ออกมาพูดเพราะอะไรเขามีเหตุผลของเขา แค่เงิน 5,000 บาทแล้วเขาจะมานั่งทะเลาะกับพวกคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขาคุณเข้าใจป่ะเขาเสียหายเป็นร้อยเป็นพันล้านมากกว่าคุณอีกกับคนคนหนึ่งที่เป็นคนธรรมดาอย่างเงี้ยประชาชนธรรมดาที่หาเช้ากินค่ำถามว่าเขาก็ลำบากไหมเขาก็ลำบากผมไม่ได้บอกว่าจะไม่ต้องแจกเขานะคือเจตนาผมหมายถึงว่า เขาคิดผิดหน่วยงานที่จะแจกเงิน 5,000 บาทเนี่ยผมบอกว่าคุณต้องแจกทุกคนถ้าคุณไม่แจกคุณก็ต้องไม่แจกหมดคือไม่ได้บอกว่าไม่แจกคุณต้องทำอย่างนี้ก็ได้ผมยกตัวอย่างเช่นทำไมยุคหนึ่งที่ท่าน หนึ่งเขาเอาเงิน1 ล้านให้มอบให้กับกองทุนหมู่บ้านเพื่อให้กองทุนหมู่บ้านน่ะทำประโยชน์อะไรบ้างให้กับประชาชนให้คนในหมู่บ้านน่ะเกิด เศรษฐกิจหมุนเวียนหรือว่าการพัฒนาผมรู้เหตุผลนี้เพราะอะไร คือผมยกประเด็นเงิน 5,000 คือหมายความว่าคุณต้องเอาเงิน 5,000 ให้กับ ผมยกตัวอย่างอาจจะให้กับ ไม่ได้หมายถึงให้ผู้ใหญ่บ้านหรืออะไรนะเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันผมว่าเดี๋ยวมันก็เป็นเรื่องขั้นตอนของการทุจริตคอร์รัปชันต่อมาเพราะผมไม่ได้บอกว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันเป็นคนทุจริตนะแต่ผมแค่บอกว่ามันมีทุกที่ครับมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีมันอยู่ที่เราจะส่งเสริมคนดีหรือเปล่าเท่านั้นเองคือผมอยากจะบอกว่าคุณต้องเอาเงินน่ะ 5,000 บาทอ่ะผมว่าไปมอบให้กับ ผู้ที่เป็นเจ้าบ้านก็คือบุคคลที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เพราะส่วนใหญ่แล้วคนในครอบครัวจะเป็นคนที่จะเป็นเจ้าบ้านคือต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่ถูกไหมที่ผมจะอธิบายให้ฟังจะไม่เป็นคุณลูกคุณหลานคุณเหลนหรอกเพราะส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะเป็นเจ้าบ้านได้ก็คือต้องเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่คนหัวหน้าครอบครัวซึ่งถ้าคุณเอาเงิน 5,000 บาทเนี่ย คุณให้ครอบครัวละ 5,000 บาทเนี่ยตอนหนึ่งครอบครัวผมว่ามันน่าจะพออยู่ในงบประมาณ เหมือนช่วยเหลือน้ำท่วมเงี้ยครอบครัวละ 5,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วเงินใน 5,000 บาทเนี่ยเขาก็จะช่วยแจกจ่ายให้กับลูกๆหลานๆคุณเข้าใจป่ะคนในครอบครัวลูกอ่ะก็จะไม่มาฆ่าแม่หรอกผมสมมุติให้ฟังนะแต่บางทีอาจจะมีทะเลาะกันบ้างบางครอบครัวถ้าแม่เป็นคนที่แบบว่า ขี้ตะหนีหรืออะไรเงี้ยให้ลูกน้อยให้ไม่เท่ากันให้คนนู้น500ให้คนนี้300ให้คนนี้600ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่ามันอาจจะได้ครอบครัวมากมากเกินกว่า 5,000 ก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้ในปริมาณของคนในครอบครัวนั้นๆแต่ขั้นต่ำคือก็ผมอยากให้มีเงินในงบประมาณที่ว่าผมไม่รู้ว่าขั้นตอนเงินในหน่วยงานนั้นน่ะ มีมากมีน้อยแค่ไหนไงแต่ผมบอกคุณต้องให้ทุกครอบครัวถ้าคุณไม่ให้คุณก็ต้องไม่ให้หมดเลยคุณคิดเหรอว่าเจ้าสัวคนที่ทำงานทำธุรกิจเป็นร้อยเป็นพันล้านเงี้ยเขาไม่ประสบปัญหาเขาประสบปัญหายิ่งกว่าเราอีก คุณเข้าใจไหมอันนี้ผมไม่ได้มาพูดให้มันแบบว่าแตกแยกหรือทะเลาะกันแต่ผมแค่บอกว่าการจัดการอะหน่วยงานของ AI หรืออะไรก็แล้วแต่เงี้ยมันยังไม่ใช่ระบบที่แบบว่าแม่นเป๊ะแต่ผมไม่ได้บอกว่า AI ไม่ดี AI อะดีดีมากด้วยและทุกคนต้องทำ ตามขั้นตอนของเขาอยู่แล้วแต่ผมบอกว่าการให้อะ คือยังผิดขั้นตอนคือคุณต้องเลือกให้อย่างไงอะไรไงคุณประเมินอย่างไงตัวผมเองเนี่ยจะมาอธิบายให้ฟังผมก็เลยพูดมั่วไปหมดเลยว่าเรื่องอะไรเพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างผมต้องยกประเด็นมาให้ฟังเพราะว่าคนบางคนอ่ะคือผมพูดว่าบัวใต้ตึกเลยผมอธิบายผมพูดเขาไม่เก็ตหรอกเพราะว่าคำพูดของผมอ่ะมันอยู่ในระดับที่ผมว่ามันอยู่ในระดับที่สนทนาได้แต่ผมพูดผมอธิบายไปเนี่ยบางคนก็อะไรคืองงเงอผมบ้าผมอะไรเงี้ยคือผมก็เลยต้องยกตัวอย่างมาให้ฟังทีละประเด็นบางทีผมยกตัวอย่างปุ๊บผมก็จะลืมเรื่องเนื้อหาที่ผมจะมาชี้แจงว่าเพราะอะไรมันถึงผิดหลักกติกาแล้วเงินเนี่ยมันจะทำให้คนอ่ะทะเลาะกัน คุณเข้าใจไหมคนนั้นไม่ได้คนนี้ก็จะบอกเฮ้ยทำไมกูไม่ได้ทั้งที่กูก็ทำนี้อะไรที่ออกมาคุณอ่ะจะกลายเป็นโยนมีดให้เขาอ่ะให้คนอ่ะมาฆ่ากันให้คนมาทะเลาะกันคุณทำแบบเนี้ยผมบอกได้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดเป็นเรื่องที่ยังต้องแก้ไขถามว่าผิดไหมมันไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่าคุณต้องแก้ไขปรับปรุงเจตนาดีแล้วแต่ผมก็แค่จะมาชี้แจงให้คำแนะนำคุณน่าจะเอาเงินตรงเนี้ย มอบให้ ใช้คำว่าครอบครัวดีกว่าคุณให้ครอบครัวละแต่คุณอย่าไปให้เป็นรายบุคคลถ้าคุณให้เป็นรายบุคคลคุณไม่มีเงินพอหรอกผมว่ารัฐบาลไม่มีเงินพอเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเหตุผลที่ผมพูดอย่างเงี้ยเขาไม่มีเงินพอหรอกเพราะว่าคุณเอาเงินไปทำอย่างอื่นลงทุนเศรษฐกิจอะไรในอนาคตมันจะต้องมีปัญหาอีกมากมายก่ายกองอู้เยอะแยะไปหมดเลยที่ผมคำนวณไว้ในอนาคตนะผมไม่ต้องอธิบายหรอกว่าประชาชนจะยากจนอีกแค่ไหน บ้านเราจะ ล้าหลังอีกแค่ไหนเพราะว่ามีคนแบบนี้คือผมไม่ได้หมายความว่าคนในหน่วยงานรัฐนะผมหมายถึงคนที่มีความคิดแบบ เขาไม่เข้าใจในหลัก การก้าวกระโดดของโลกของเราอ่ะมันเป็นระบบ ผมจะพูดภาษาอังกฤษยังไงอ่ะมันเป็นระบบแบบ ถ้าเป็นระบบก็คือคุณยัง บ้านเราอ่ะเหมือนเป็นเพจเจอร์อ่ะ คือยังเป็นแบบระบบใช้กลไกการทำงานใช้ผู้คนในระดับ ในระบบในหน่วยงานที่เป็นคนที่ผมไม่อยากจะพูดว่าดูถูกนะคือผมแค่ยกประเด็นให้ฟังคุณยังทำงานเป็นในระบบที่เป็นรุ่นเพจเจอร์เป็นโทรศัพท์3310ซึ่งผมจะยกประเด็นให้ฟังว่าถ้าคุณยังทำงานในระบบแบบนี้ผมบอกเลยว่าคุณไม่สามารถจะพัฒนาได้รวดเร็วเหมือนก้าวทันประเทศอื่นๆที่เขาแบบ เขาเจริญก้าวหน้าเร็วเพราะอะไรเพราะว่าเขาใช้ระบบ เป็นโซเชียลอ่ะมันเป็นโซเชียลเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษคือเป็นดิจิตอลน่ะเป็นดิจิตอลน่ะผมพูดศัพท์ไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้จบภาษาอังกฤษไงแต่ผมพยายามจะเรียนรู้มันเพราะว่าผมเข้าใจว่าผมจะยกประเด็นผมไปทำงานกับนักธุรกิจคนหนึ่ง คือผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอย่างนี้ครับเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือมันมีคน ที่เขาอะเป็นนักธุรกิจอยู่คนหนึ่งแต่คนนี้ก็เป็นคนที่ผมรู้จักเขาทะเลาะกับลูกเขาผมจะเล่าให้ฟังลูกเขาอะเอาแต่เล่นโทรศัพท์ลูกทั้งลูกสาวลูกชายเขาเอาแต่เล่นโทรศัพท์ทีนี้ทะเลาะกันใหญ่โตเลยพ่อกับลูกทะเลาะกันทั้งสองคนอย่างเงี้ยทะเลาะกันปุ๊บ พ่อก็เสียใจลูกก็เสียใจลูกก็อธิบายให้ฟังว่าเหตุใดลูกถึงเล่นแต่พ่อเป็นคนที่แบบว่ามีทิฏฐิเรื่อง กำลังกินข้าวก็เอาแต่เล่นโทรศัพท์เงี้ยพ่อก็เลยทะเลาะกับลูกเนี่ยผมจะยกประเด็นให้ฟังเลยนะคนคนนี้ที่ผมเจอมาเนี่ยแล้วเขาก็ทะเลาะแล้วเขาก็พูดในวงครอบครัวเลยว่าเขาจะทำให้ดูว่าเขาจะไม่เล่นโทรศัพท์เล่นโลกโซเชียลเพราะว่า เขาเห็นลูกๆเขาทำแบบเนี้ยคือมันไม่เป็นครอบครัวคือเอาแต่นั่งเล่นโทรศัพท์เขาจะไม่ทำอย่างนี้เพราะว่าเขาจะปฏิญาณไว้ว่าเขาจะไม่เล่นเขาจะไม่สนใจเรื่องโลกโซเชียลเขาจะไม่เล่นอินเทอร์เน็ตเลยพูดง่ายๆเขาปฏิญาณกับตัวเขากับลูกๆกับครอบครัวเลยว่าเขาจะไม่เล่นอินเทอร์เน็ต คือยุคนั้นอ่ะมันไม่เล่นอินเทอร์เน็ตก็ได้คือมันเป็นยุครุ่นโทรศัพท์3310ที่ใช้โทรกันอย่างเดียวอ่ะแต่ พอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปสมัยเนี้ยมันมีไลน์มันมี Facebook มันมี WhatsApp มันมีแชทมันมีอะไรหลายๆอย่างในแอปเรามากมายแอปธนาคารแอปอะไรที่ว่าต้องโอนเงินต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟคุณรู้ป่ะเขาก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมๆคือลุงคนนั้นนะ คนนั้นลุงคนนั้นเขาก็ไปจ่ายค่าไฟเขาก็ นะจ้างรถแท็กซี่ไปนั่งรถไปกับแท็กซี่300เพื่อไปการไฟฟ้าไปจ่ายซึ่งจริงๆสมัยเนี้ยมันมีแอป ที่สามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างค่าโทรศัพท์ค่าอะไรมันอยู่ในแอปเลยทีเดียวตูมเดียวไม่เสียค่า ธรรมเนียมไม่เสียค่าอะไรทั้งนั้นคือลุงคนเนี้ยเขาก็ยังใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ย เขาก็ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเขาไปเดินที่กับคนคนหนึ่ง ผมบอกผมกล้าพูดเลยว่าเขาไปเดินที่กับคนคนหนึ่งแล้วมันก็มีนายหน้าสองคนซึ่งนายหน้าสองคนเขาก็แย่งกันใช่ไหมครับผมจะอธิบายฟังว่าไอ้คนหนึ่งอ่ะเขาเก่งเรื่องโซเชียลแต่ลุงคนเนี้ยเขาไม่เก่งเขาก็ใช้ไม่เป็นไม่ใช่ว่าใช้ไม่เป็นเขาเลือกที่ไม่ใช้เพราะเขาปฏิญาณไว้ว่าเขาจะไม่ทำอะไรเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นเพราะเขาทะเลาะกับลูกเขาเรื่องนี้เขามีทิฐิเรื่องนี้เขาก็เลยไม่ใช้แต่เขาก็เป็นนักธุรกิจอยู่เขา ใช้โทรทีนี้เจ้าของที่อ่ะ เขาก็บอกรายละเอียดว่าอย่างนี้อย่างนี้ ลุงคนนั้นกับนายหน้าอีกคน นายหน้าอีกคนผมจะพูดสั้นๆเลยเขาใช้ไลน์ปักหมุดเพื่อให้มาหาในแผนที่ คนที่เป็นเจ้าของเงินที่จะมาซื้อที่เขาก็มาดูเขาก็เลยตกลงกับ ตอนแรกเขาโทรมาบอกสองนายหน้าเลยนะว่า ผมจะอธิบายไงคือเขาโทรมาบอกสองคนก่อนว่า รู้ไหมว่าที่ดินตรงนี้มันอยู่ตรงไหนส่วนไอ้คนที่เป็นลุงคนนั้นน่ะที่เขาไม่ทันสมัยอ่ะเขาก็ใช้โทรศัพท์โทรบอกไอ้คนที่นั่นเขาก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นตรงนี้ฝัดจะมาได้ก็ใช้เวลาเป็นหลายชั่วโมงแต่อีกคนหนึ่งใช้ปักหมุดในไลน์คือปักเขาเรียกส่งพิกัดพอส่งพิกัดปุ๊บรถมันเป็นระบบดิจิตอลของเขาเป็นคนทันสมัยแล้วเขาเป็นนักธุรกิจด้วยกันเขาสื่อสารกันเรื่องธุรกิจด้วยกันเขาใช้แบบระบบดิจิตอลใช้ระบบ GPS เขาก็เลยให้ GPS นำทาง GPS นำทางมามันคำนวณเวลาใช้เวลาแค่15 นาทีถึงอย่างเงี้ยแต่อีกคนนึงนั่งบอกทางแล้วบอกทางผิดบอกทางถูก เป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้เลือกคนนั้นเขาก็เลือกคนที่ปักหมุดมาคนที่ปักหมุดมาก็คือเป็นคนที่เก่งเรื่องโลกดิจิตอลอย่างเงี้ยเขาก็เลยได้ค่านายหน้าไปผมยกประเด็นตัวอย่างให้ฟังคือมันอาจจะค่อนข้างจะยุ่งยากหน่อยเพราะผมพูดไปพูดมาผมสมองผมต้องคิดสองเรื่องทั้งเรื่องที่ต้องยกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ฟังให้เพราะบางคนก็ไม่เข้าใจก็ต้องมาถามอย่างนี้ไอ้นั่นไอ้นั่นกินนี่ไอ้นี่ต้องงั้นคือแบบมันเป็นเรื่องที่แบบ ผมก็เลยต้องอธิบายให้เห็นเนื้อภาพหรือต้องทำให้เห็นเรื่องด้วยนี่ถ้าผมพูดอย่างช้าๆนะบางคนอาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างผมก็ขออภัยด้วยที่ผมพูดไปแต่ผมแค่จะยกประเด็นเรื่องเงิน 5,000 มาให้ฟัง คือเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่หน่วยงาน ของเราเนี่ยต้องพัฒนาและต้องมีคนที่เก่งๆต้องมีคนที่เข้าใจหลักการง่ายๆผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งแต่ผมเลือกที่จะเรียนรู้มันทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพยายามทำอยู่ถามว่าตอนนี้ผมประสบความสำเร็จไหมผมไม่ได้ประสบความสำเร็จนะแต่อะไรที่ดีๆหรือเป็นสิ่งที่มันมีประโยชน์ผมพยายามจะเอามาให้เพื่อนๆและพี่ๆน้องๆครับได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้เอาไปใช้ในชีวิตได้อันไหนดีก็จำไว้อันไหนที่ไม่ดีก็อย่าไปจำนะครับคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็อยากจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆครับที่นั่งฟังครับ